สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาทำคัพเค้กกันนะครับสำหรับคัพเค้กนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับวันนี้ก็คือเป็น butter lemon cupcake นะครับซึ่งเป็นสูตรที่ทำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยากนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำกันแบบง่ายๆอีกเช่นเคยนะครับที่จะมาแนะนำเมนูในวันนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆดูแล้วนะครับคิดว่ามีประโยชน์สำหรับคนอื่นนะครับแล้วก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะครับ
เรามาดูในส่วนผสมนะครับก็จะมีเนยสดนะครับแล้วก็จะมีไอซิ่งนะครับมีแป้งเค้กนะครับ มีนมสดนะครับ มีมะนาวเหลืองนะครับ1ลูกนะครับแล้วก็จะมี ผงฟูแล้วก็มีเกลือนะครับมีไข่2ใบนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะครับ เราก็ มีขูดนะครับเราจะขูด ผิวของมะนาวเหลืองนะครับให้เป็นเส้นยาวๆนะครับนี่อีกสักประมาณครึ่งลูกนะครับเพื่อที่จะเอาไป ไว้ตกแต่งนะครับตอนที่เสร็จแล้วนะครับก็ไม่ต้องเยอะนะครับเอาสัก 10-20 เส้นนะครับประมาณนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาขูดเป็นฝอยนะครับเป็นเปลือกมะนาวเหลืองฝอยนะครับเพื่อที่จะเอาไปผสมนะครับกับเนื้อเค้กนะครับที่เป็น คัพเค้กรสมะนาวของเรานะครับ ก็ลูกหนึ่งก็ ขูดให้หมดลูกเลยนะครับก็จะ ได้ ประมาณนี้นะครับก็คือในส่วนของ1ลูกก็จะได้เท่านี้ไม่เยอะมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นครึ่งนะครับแล้วก็บีบเอาน้ำของ มะนาวเหลืองไว้นะครับ เอาไว้ผสมกับ ไอซิ่งนะครับเพื่อที่จะแต่งหน้าเค้กนะครับช่วงที่เราอบเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็แยกไว้นะครับเราก็จะมาเริ่มการตีเค้กกันเลยนะครับ เราก็จะเอาเนยนะครับที่ตวงไว้ ต้องทิ้งไว้ให้นิ่มนะครับต้องเป็นเนยนิ่มๆนะครับ จะได้ตีง่ายนะครับแล้วก็ ตีเนยให้แตกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยตามด้วย ไอซิ่งนะครับเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะครับ ที่เราเตรียมไว้สำหรับในการทำครั้งนี้ส่วนผสมนะครับผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆสามารถตามไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็จะแบ่งน้ำตาลออกเป็น2ส่วนนะครับตีกับเนยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำตาลฟุ้งกระจายจนเกินไปนะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ แล้วก็ตีไอซิ่งกับเนยสดนะครับให้ ขึ้นนะครับเป็นสีขาวนะครับนวลๆนะครับก็อาจจะใช้เวลาประมาณ 10-20 นาทีนะครับเพื่อนๆก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ จนเป็น เนื้อเดียวกันแล้วก็ขึ้นฟูนะครับเป็นสีขาวนะครับ ก็ใช้ที่สปีด2นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตีน้อยๆนะครับก็ใช้เป็น เครื่องตีมือถือก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับทำ กินที่บ้านนะครับ แต่ถ้าจะใช้ปริมาณที่เยอะก็สามารถที่จะเพิ่มสูตรได้นะครับที่ผมให้ เพื่อนๆก็คือจะเป็นสูตรเล็กนะครับสามารถที่จะเอาทำกินได้ที่บ้านนะครับ จากนั้นพอ น้ำตาลไอซิ่งกับเนยนะครับขึ้นเป็นสีขาวแล้วก็เติมไข่นะครับมี2ใบที่เราเตรียมไว้นะครับก็ใส่ไปทีละใบนะครับ ใบแรกใส่เข้าไปแล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ พอใบแรกเข้ากันแล้วนะครับกับเค้กนะครับเราก็เติมในส่วนของใบที่2นะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่ ส่วนผสมนะครับเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ในส่วน ที่เป็น แป้งนะครับ ในแป้งเราก็จะร่อนแป้งนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับหรือเพื่อนๆสามารถที่จะร่อนแป้งไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกใส่ไปก่อนแล้วก็ตีให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วเราค่อยตามไปด้วยส่วนที่2นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะใช้ไม้พายพลาสติกนะครับตะล่อมให้ แป้งเข้ากับ ไอซิ่งแล้วก็เนยสักเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้แป้งเค้กฟุ้งกระจายนะครับ เราก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตีที่สปีด2นะครับพอส่วนแรกนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับเพื่อนๆก็ตามไปด้วยส่วนที่2นะครับ แล้วก็ตีส่วนที่2ให้เข้ากันนะครับ ก็จะคน ใช้เครื่องตีคนก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ แป้งเค้กฟุ้งกระจายนะครับแล้วก็ตีต่อไปได้เลยนะครับ ก็ตีให้เข้ากันเหมือนเดิมนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จากนั้นพอเนื้อเค้กเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอานมนะครับนมสดที่เราเตรียมไว้นะครับ ค่อยๆเทลงไปนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับจนให้ส่วนผสมนะครับทั้งหมดเข้ากันนะครับเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ พอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับเราก็ นำของส่วนของผิวมะนาวนะครับที่ขูดเป็นฝอยเล็กๆนะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับในส่วนของการตีนะครับ lemon butter นะครับ lemon butter cake ของเรานะครับ ซึ่งที่จะ ใส่วันนี้เป็นทำเป็นรูปแบบของคัพเค้กนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆตีแล้วนะครับแล้วก็ใช้ไม้พลาสติกพายนะครับ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับจะทำให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้ดีขึ้นนะครับในส่วนที่ติดอยู่ข้างๆหม้อนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของพิมพ์นะครับ หลังจากที่เพื่อนเตรียมพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็กระดาษนะครับที่รองนะครับสำหรับทำคัพเค้กเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะมา บีบเค้กนะครับ ใส่ เป็นถ้วยกระดาษนะครับสำหรับคัพเค้กนะครับเพื่อนก็จะสามารถเอาเป็นถุงนะครับบีบ เป็นถุงบีบก็ได้นะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นสกู๊ปไอศครีมก็ได้นะครับหรือเป็น ช้อนก็ได้นะครับ สำหรับในการตักใส่พิมพ์นะครับ แต่ถ้าเป็นการจะสะดวกมากขึ้นนะครับเพื่อนๆก็ใช้ถุงนะครับแล้วก็ บีบลงไปเลยนะครับจะได้ สัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ12ถ้วยนะครับถ้วยประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบนะครับที่เตาอุณหภูมิ175 องศานะครับเป็นเวลาประมาณ20 นาทีนะครับเราก็จะได้ lemon butter cupcake ของเรานะครับ แล้วก็เอาทิ้งไว้ให้ เค้กของเราคลายเย็นก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะครับ สำหรับการแต่งหน้านะครับก็จะมีไอซิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเขียน ส่วนผสมไว้ด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาไป ทำกันได้เลยนะครับก็จะมีในส่วนของไอซิ่งนะครับแล้วก็น้ำมะนาวเหลืองนะครับที่เราคั้นไว้ตอนแรกนะครับ เอา2ส่วนนี้มาผสมกันนะครับ ค่อยๆ เทน้ำมะนาวลงไปแล้วก็คนนะครับให้ ไอซิ่งของเราเป็น หนืดๆนะครับเป็นเส้นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็นำมาแต่งเค้กได้เลยนะครับ เป็นแบบ เพื่อนๆสามารถที่จะนำ ไปจุ่มก็ได้นะครับหรือจะเทลงก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาแต่งด้วยนะครับ มะนาวผิวมะนาวนะครับที่ขูดไว้เป็นเส้นในตอนแรกนะครับเราก็จะได้ คัพเค้กเลมอนนะครับที่อร่อยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ดูวิธีการทำนะครับคิดว่าไม่ยากใช่ไหมครับเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะครับก็อาจจะ สามารถ เอาไปทำขายกันได้นะครับหรือก็เอาไปทำกินที่บ้านนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบในการทำขนมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ